ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้พาคุณผู้ฟังไปอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจกันนะครับเป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วล่ะครับสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ที่มหาวิทยาลัยอาจารย์นี่เหงาหรือยังครับเด็กๆเริ่มปิดเทอมกันหรือยังครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามัธยมเนี่ยเริ่มปิดเทอมแล้วแต่อุดมศึกษายังไม่แน่ใจครับอาจารย์ครับ
ก็คือเหงาหรือว่าหนาวกายเนี่ยแต่มันไม่เหงาหรือว่าไม่หนาวใจนะครับ เพราะว่า
ครับ
มหาลัยหอการค้าไทยเต็มไปด้วยความอบอุ่นกลิ่นไอแห่งความรัก
อ๋อ
ระหว่างนักศึกษาอาจารย์
<chuckles>
หรือนักศึกษาระหว่างกันมันมีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าตอบก่อนตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงนั้นครับ เพราะว่า
อา
เราปิดในช่วงของการสอบกลางเทอม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาเองเนี่ยก็จะเรียนจนถึงประมาณมีนาเมษา
อื
นะครับเพราะนั้นก็จะไม่เหมือนกับโรงเรียนนะโรงเรียนตอนนี้ปิดละนะครับ
ม อืมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอปิดเทอมนี้ก็เรียกว่าปิดเทอมใหญ่แล้วก็เทอมหน้าก็จะเป็นภาคเรียนมันจะมี summer ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็เป็นภาคเรียนที่1ต่อไปใช่ไหมครับ
ถ้ามหาลัยจะเป็นแบบนั้นครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะเข้าคำถามอาจารย์ว่าเอ๊ะเราจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะครับอาจารย์ <chuckles>
โอ้โห มาตั้งแต่ต้นรายการนะ คือตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่ครับ
แล้วเปิด ครับ
ขอบคุณมากที่เปิดมานะ
ครับ <chuckles>
ต้องบอกว่าเราเปิดรับสมัครอยู่ครับ สมัครวันนี้เนี่ยสามารถเรียนได้เลยนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนไหนๆเนี่ย
ครับ
จะเริ่มต้นเนี่ยก็เปิดให้ชัดนะครับ คือว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะครับ
อืมครับ
ที่เราเปิดเทอมแรกเนี่ย เราจะเหมือนกับฝึกเรียนแล้วก็
อืม
ได้อาชีพไปในตัว เช่นการตัดต่อ iPad ซึ่งสมัครเรียนเนี่ยเราจะแจก
ครับ
iPad เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะวางโครงการในการที่จะสอนการตัดต่อ
อื
VTR จาก
ม
iPad
ครับ
นะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการขายของบนโลก
อืม
e-commerce
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการสร้างความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการปฏิบัติงานที่เราเรียกว่า Practice University นะครับ
อืมครับ
ก็คือเราเชื่อว่านักศึกษาของไทยณยุคนี้คน Gen Z เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะเรียนไปด้วยและทำงานด้วย และจะมีรายได้ระหว่างเรียน
อืม
ซึ่งเราเจอเยอะมากนะครับนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือขนาดเรียนเนี่ยมีรายได้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะส่งเสริมการเป็นมืออาชีพ
ครับ
หาเงินได้เลยในระหว่างเรียน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสมัครวันนี้นะครับ สามารถได้สิทธิประโยชน์มากมาย
<chuckles> ครับ
คงไม่ต้องบอกนะว่ามหาลัยหอการค้าไทยเราตั้งอยู่บริเวณไหน
เออหาไม่ยากอยู่แล้วนะครับ Google Maps ก็
หาไม่ยาก
จิ้มเจออยู่แล้วนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
อย่างที่อาจารย์เปิดประเด็นมาอันนี้เป็นประเด็นที่ผมสนใจมากๆเลยทีเดียวคือเรื่องราวของการตัดต่อหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเรื่องของการตัดต่อเนี่ยมันจะเป็น ภาคเกี่ยวกับเรื่องราวของนิเทศศาสตร์อย่างเดียวหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับอาจารย์ว่าพลังเรื่องราวของโลกโซเชียลตอนนี้ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันแรงเหลือเกินและที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราจะขายของเนี่ยถึงแม้ว่าของเราดีครับอันนี้มันเข้าในเรื่องราวของ 4P เลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับว่าเอ๊ะ product เราดีนะฮะ price เราก็โอเค place เราจะไปวางที่ไหนเดี๋ยวนี้มันคือถ้าเราจะไปวางตามห้างเนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์เยอะนะครับหรือว่าโปรโมชั่นอะไรแบบนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่เรื่องของ place เนี่ยฮะอาจารย์ฮะในการที่ไปวางในโลกโซเชียลเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่คนจะสนใจก็คือเรื่องราวของการโฆษณาเมื่อก่อนการโฆษณามันก็มีแค่วิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์สมัยก่อนนะครับอาจารย์แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์เรื่องนี้ว่าเอ๊ะมันหมดยุคที่เราจะคิดว่าการตัดต่อนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคนที่เรียนนิเทศอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าณปัจจุบันเนี่ยคนที่เรียนการตลาดหรือว่าคนที่เรียนเกี่ยวกับสายบริหารธุรกิจอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยหรือว่าสายอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้อาจารย์มองว่าอย่างนั้นไหมครับ
คือเราสองมิติก่อนนะมิติที่หนึ่งเนี่ยมิติการเรียนรู้นะครับก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งคนที่เรียนสาขาการตลาดนะครับหรือเรียนบริหารธุรกิจหรือคนที่เรียนการเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่อยากจะทำอาชีพต่างๆเนี่ยบางทีตัดต่อเองเนาะ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับอาจารย์
คือเดี๋ยวนี้เราจะเห็นคำว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
อาครับ
การถ่ายทำเองเนี่ยด้วยโทรศัพท์มือถือในโทรศัพท์มือถือก็ให้เราตัดต่ออยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าการตัดต่อบางทีถ้าสมมติเรารู้เทคนิคในการตัดต่อจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันทำให้เราตัดต่อและเนียนขึ้นบางทีเราใส่เสียงใส่กราฟิกเนี่ยมันทำให้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นมิติของการเรียนรู้
อืม ดึงดูดอืม ครับ
อันนี้คือมิติการเรียนรู้ นะครับทุกสาขาได้หมดเลย
อืม
และเก็บเป็นวิชาชีพติดตัวไว้
ครับ
กับมิติที่สองคือมิติของการทำมาหากิน
ครับ
คือการทำมาหากินเนี่ยเราเจอเยอะแยะมากมายครับคนที่ไม่ได้จบมาจากนิเทศ คือจบแพทย์จบวิศวะนะครับ
ครับ
หรือจบสาขาต่างๆนานาเนี่ยถ้าเขาต้องการทำนะครับการแสดงออกผ่านการขายของ
อืม
อีคอมเมิร์ซนะครับไลฟ์สดจะผ่านอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยการทำ
ครับ
VTR ไปแล้วเป็นเทคนิคการตัดต่อของเขาเองเนี่ยมันทำมาหากินได้นะ
ครับ
นอกจากเป็นอาชีพอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ยตัดต่อเก่งๆนะฮะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจชักชวนให้คนเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองเนี่ย
อืม ครับ
ชักชวนให้คนมาซื้อของต่างๆเนี่ยผมว่านอกจากได้ค่าตัวแล้วเนี่ยบางทีอาจจะขายของได้อีก
อืม
แต่ผมกลับถอยมาอีกขั้นว่าทำไมมหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราถึงเน้นด้านนี้เพราะว่า
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อประมาณก่อนโควิดเนี่ย
ครับ
มหาลัยการค้าไทยก็เป็นตัวแทนนะครับให้กับทางด้านเว็บไซต์หรือว่าอีคอมเมิร์ซชั้นนำของประเทศจีน
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนจำได้ก็คือชื่อเป็นภาษาอาหรับแต่สัญชาติจีนเนี่ยถูกไหมครับ
อ้อ ครับใช่ครับ
ที่มีตัว A เป็นตัวนำ
บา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 เนี่ยนะอาจารย์
เราไม่ระบุชื่อ
บลาๆเนี่ยนะ <chuckles> ครับ
บลาไปเนี่ยบลาบลาไปเนี่ยนะครับเพราะเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าคือเราร่วมมือกับเขาเซ็น MOU นะครับเป็นตัวแทนในของประเทศเนี่ยในการที่จะเรียกว่าเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกของเขา
ครับ
และเราก็เป็นลักษณะของ
ครับ
after sale service ก็คือสอนวิธีการเข้าไปนะครับทำแพลตฟอร์ม
อืม
e-commerce วิธีถ่ายรูปวิธีตั้งชื่อในโดเมนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีองค์ความรู้แบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราจึงผสมผสานความเป็นนิเทศศาสตร์ ความเป็น
อืม
บริหารธุรกิจที่เราเรียนรู้มาจากบลาเนี่ยนะฮะเราก็
ครับ <chuckles>
เข้ามาแล้วก็เริ่มถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับนักศึกษา
ครับ
ประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นอาชีพที่ท้าทายความสามารถและเป็นอาชีพที่สร้างเงินได้เยอะนะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยครับ
อืมใช่ครับอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องราวของการที่จะทำเป็นด้านธุรกิจหรือว่าขายของอะไรอย่างเดียวนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็เห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมัครเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามมหาวิทยาลัยต่างๆสถาบันการศึกษาต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีการทำคลิปสั้นๆนะฮะเพื่อลงแอปพลิเคชันอย่าง TikTok เนี่ยครับอาจารย์ครับเพื่อเป็นการ present โรงเรียนหรือว่า present กิจกรรม present อีเวนต์บางอีเวนต์หรือว่า present แคมเปญบางแคมเปญที่จะชวนคนเนี่ยนะครับ donation มาร่วมในการบริจาคในส่วนต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ส่วนใหญ่คือให้ความสำคัญหรือว่าเขาเรียกว่าได้รับความนิยมในด้านนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์นะฮะ
อืมใช่ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่เราคุยกันในทางธุรกิจเนี่ยมันคือเทรนด์แล้วก็มันเป็น
ครับ
megatrend ด้วยซ้ำไปคือเทรนด์ใหญ่
ใช่ครับ
ที่ยากในการเปลี่ยนแปลงก็คือ คนเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวคอมพิวเตอร์
ครับ
แน่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระบบพกพา
อืม ครับ
คือตอนนี้ถ้าถามว่าคอมพิวเตอร์ระบบพกพาของเราเนี่ยเราอาจจะนึกถึงโน้ตบุ๊กถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นึกถึงแท็บเล็ตแต่จริงๆคอมพิวเตอร์ระบบพกพาตอนนี้มันคือโทรศัพท์มือถือ
อืม อืมครับ
และตอนนี้มันก็จะเริ่มเข้ามาก็คือคำว่า AI
ครับ
เขาเรียกว่า Chat GPT เนี่ย
ครับ
ซึ่งรู้สึกว่าโอ้โหดังมากก็คือ AI เนี่ยสามารถที่จะ search ข้อมูลจากทั้งโลก จากเซิร์ฟเวอร์ทั้งโลกแล้วก็เข้ามาตอบเราเหมือนกับที่เราเคยคุยกับโทรศัพท์มือถือ
อืม <chuckles>
แล้วแต่ยี่ห้อนะครับสามารถโต้ตอบได้ฉะฉานให้หาข้อมูลนี่นู่นนี่หน่อยถามถึงอุณหภูมิต่างๆเนี่ยระบบแบบนี้มันจะเริ่มเข้ามามากขึ้นทำให้คนเนี่ยจะผูกพันกับระบบของทางด้านโทรศัพท์มือถือกับทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ระบบนี้มันเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยได้ทุกอย่างเร็ว
ครับ ครับ
ที่ทำให้เราได้ยินคำบริหารธุรกิจว่าปลาเร็วเนี่ยกินปลาช้าเมื่อก่อนเขาบอกปลาใหญ่กินปลาเล็กเดี๋ยวนี้ปลาเร็วกินปลาช้า
อืม ครับ อื
แล้วเราก็จะเจอระบบโลจิสติกที่เรียกว่าระบบ
ม
just in time
ๆครับ
นะครับก็คือระบบที่เรียกว่าไม่ต้องสต็อกของจะ
อืม
เอาของเมื่อไหร่ก็จะมีของมาส่งเวลานี้นะครับ
ครับ
ทำให้เราคุ้นเคยกับการที่เรามี delivery
ครับ
นะเขาจะการันตีแล้วว่าถ้าเราซื้อของมาเนี่ยภายในกี่นาทีเนี่ยเราจะได้ของและเราสามารถจับสัญญาณของไรเดอร์เลยว่าไรเดอร์จะมาถึงเมื่อไหร่
อยู่ตรงไหนแล้วอืมครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับและผมเชื่อคุณสิทธิชัยคงเหมือนกับผมตอนนี้ถามว่าดูรายการโทรทัศน์เนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องการข้ามคือโฆษณาถูกไหม
ใช่ครับอาจารย์อืม
ทำให้เราก็เริ่มที่จะดูลักษณะจากโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืมๆ
ดูไอ้ที่ประเภท replay แล้วเราก็ดูโดยที่ข้ามโฆษณาแต่ตอนนี้โฆษณาเขาก็เก่งนะเขาพยายามทำโฆษณาให้มันสนุกกว่าหนังอะ
ครับ อาใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ดูโฆษณานี้มันกว่าดูภาพยนตร์นะครับ
ครับอืม
ในบางเรื่องเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นระบบที่ทำให้อย่างที่ผมบอกคือมันเป็นเทรนด์ของโลกที่ทำให้ไอ้คำว่า e-commerce คำว่า influencer ไอ้คำว่าระบบของแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์พวกนี้มันจึงเป็นเทรนด์ซึ่งถ้าผู้คนโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นใหม่นะครับและผมว่าคนรุ่นก่อนๆก็เป็นเหมือนกันถ้าเข้าถึงไอ้สิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นโอกาสทางชีวิตโอกาสทางธุรกิจโอกาสในการหารายได้ครับ
อืม ครับ อืม ใช่ครับอาจารย์ครับและที่สำคัญเนี่ยคือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะหรือว่า Trend ตอนนี้เนี่ยคือคนให้ความสนใจในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเต็มที่ผมว่าไม่เกิน3นาทีนี่มากแล้วนะครับอาจารย์ครับ2นาทีนี่ก็ยังเยอะไปนาทีครึ่งเนี่ยกำลังโอเคนะครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี
ครับ
trick มีเทคนิคต่างๆนะฮะในส่วนของคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็มีสอนในเรื่องราวนี้ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่ใช่ว่ามีสอนครับตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่นะครับสมัครวันนี้ สมัครได้เลยคืออย่าพูดว่ามีสอนอยู่แบบมีเปิดรับสมัครเลย
<laughs> อ๋อ
ให้เรียนรู้จริงถูกไหมครับ
ชัดๆกันเลย
และต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าเวลาที่มหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราอยู่กับโลกธุรกิจ
<laughs> ครับ
เราจึงรู้การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจได้ง่าย นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าอย่างที่คุณศรีชัยตั้งประเด็นเนี่ยถามว่าตอนเนี้ยเวลาที่3นาทีเนี่ยคนจะไม่ค่อยสนใจละ
อืม ครับ อืม ครับ
แน่นอนผมว่าทุกสถาบันการศึกษาเนี่ยดำเนินการในการที่จะปรับปรุงสไตล์การเรียนการสอนให้สอดคล้องกับคนรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่บางทีที่พอเราเรียนรู้ใกล้ๆธุรกิจเนี่ยเราจะเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อธุรกิจบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นเติมเข้ามา
อืม
คืออยากพูดนะแต่ว่ามาเรียนรู้เองดีกว่าสมัครวันนี้นะครับที่มหาลัยการค้าไทยนะครับมาสมัครได้เลยเปิดรับตรีโทเอกมาโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากไม่ได้คุยกันนานนี่แม่ชอบจังเลยนะ
อืม <laughs> ครับ แหม
นานๆมาทีนี้ได้พูดคุยถึงมหาลัยตัวเองได้หลายครั้งชอบ
เป็น <laughs> เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ผมจะวิ่งต่อไปอาจารย์ครับก็แน่นอนแหละครับว่าเรื่องราวของการเรียนต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรียนระดับมัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของการเล่นกีฬาด้วยอะไรด้วยแบบนี้เนี่ยนะฮะมีชมรมกีฬาอะไรแบบเนี้ยฮะพอพูดถึงกีฬาเนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนั่นคือมวยไทยและตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่แบบโอ้โหข้ามประเทศนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
แม่ ผมก็เลยมามองว่าเอ๊ะ ตกลงเนี่ยศิลปะการป้องกันตัวอันเนี้ยนะฮะเราจะไม่พูดแหละว่าเป็นของใครยังไงแต่เราจะมามองว่าโอเคประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในประเทศใกล้ๆเราเนี่ยอย่างสปปลาวก็ดีนะครับอย่างเมียนมานะฮะหรือว่าอย่างกัมพูชาก็มีอะไรที่คล้ายคลึงกับเราหลายอย่างอย่างประเพณีสงกรานต์บ้านเขาก็มีนะครับทางพม่าก็มีสปปลาวก็มีกัมพูชาผมไม่แน่ใจอาจจะมีแล้วก็เรื่องราวของศิลปะป้องกันตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสร้างความต่างหรือว่าการที่เราจะสร้างให้มันเขาเรียกว่าให้มันแยกแยะออกคืออันนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องของการที่เราจะทำอะไรของเราสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะให้มันโดดเด่นโอเคอย่างมวยไทยเนี่ยโดดเด่นชัดเจนอยู่แล้วทั่วโลกรู้อยู่แล้วว่ามวยไทยคือประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็น
ครับ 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 ครับ
Product ของเราเองตัวเราเองหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะ present นำเสนอกับลูกค้าหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราจะสร้างเอกลักษณ์แบบเนี้ยให้มันโดดเด่นเนี่ยนะครับมันต้อง ใส่อะไรไปในนั้นบ้างครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่คงเป็นที่ยอมรับนะครับว่าหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเองเป็นประเทศที่มีเขาเรียกว่าการปรับตัวหรือการ
อืม
เปลี่ยนแปลงหรือการปรับปรุงหรือการพัฒนา
ครับ
ที่ถ้าถามผมผมว่าเป็นประเทศที่มีการดัดแปลงปรับปรุงพัฒนาได้ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะ
ครับ
ไม่ใช่เราเกิดเป็นคนไทยนะแต่จากการที่เราสังเกตดูนะครับจากหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ครับ อืม
แน่นอนนะผมว่าเราเองก็คงจะภูมิใจนะบอกอ๋อสิ่งเหล่านี้มันมาจากความเป็นไทยเองแหละเราเป็นคนคิดเช่นคำว่ามวยไทย
อืม ครับ
ซึ่งชื่อมันชัดว่าเวลามวยไทยมันก็คือมวยที่มาจากประเทศไทย
อืม ไทยบ็อกซิ่ง ใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เคยได้ยินคำว่าคิกบ็อกซิ่งมันก็เป็นมวยที่ใช้ในการเตะ
เตะอืมครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราเอ๊ะมันก็เหมือนมวยไทยนะแต่ทำไมคุณไปใช้คิกบ็อกซิ่งซึ่งแน่นอนไอ้เรื่องแบบนี้การเคลมนะครับการบอกว่าตัวเองมีเจ้าของเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความภูมิใจซึ่งผมคิดว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าบางครั้งมันไม่สำคัญว่าใครทำเป็นคนแรก
อืม
อย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยถามว่าใครทำเป็นคนแรก ผมก็จำไม่ได้นะใครไม่รู้นะ
โอ้ ครับใช่ครับอาจารย์
แต่คำถามดีกว่าว่าณวันนี้ใครเป็นเจ้าโทรศัพท์มือถือ
อืม
เพราะว่ามันต่างกันนะครับ
ครับ
คือจุดเริ่มต้นก็มีความสำคัญ
ๆครับ
มีความโดดเด่นทางประวัติศาสตร์มีความโดดเด่นในความภูมิใจว่าเป็นผู้สร้างคนแรกเหมือนกับฟุตบอลต้องบอกประเทศอังกฤษ
อืม
ถ้าเริ่มต้นนะแต่ถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าฟุตบอลของโลกใบนี้ล่ะ
ครับ เออ
เราก็จะมีประเทศต่างๆมากมายเดี๋ยวฮะ
ครับ
ที่การไล่แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของคนที่คิดนะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไอ้จุดปลายทางเป็นจุดที่สำคัญซึ่งคุณศรีชัยถามดีว่าและทำให้มันเด่นยังไง
อืม อืมครับ
คำถามนี้ก็บอกว่ามันเป็นทางบริหารธุรกิจนะอันนี้เป็นบริหารธุรกิจเลย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็คงไม่ต้องบอกนะว่าบริหารธุรกิจเนี่ย ควรจะเลือกเรียนที่ไหนบ้าง
ชัดเจนเลยนะครับ <chuckles>
สมัครวันนี้ได้เลยนะครับชัดเจนนะ
ครับ
ก็สมัครแถววิภาวดีรังสิตนะครับง่ายๆนะเดินทางสะดวกนะอยู่ใจกลางเมืองนั่นแหละ
ครับ <chuckles> ครับผมอาจารย์
ต่อ คือเวลาที่มหาลัยการค้าไทยเองเนี่ยเราไป
อืม
อบรมนะครับหลักสูตร Design Thinking
อืมครับ
กับหลักสูตรที่เรียกว่า Innovation Driven Entrepreneur Design Thinking เนี่ยเราไปอบรมคือผมก็เข้าไปใน2หลักสูตรนะ
ครับ
ที่ Stanford D School นะครับนั่นคือ Design Thinking กับ
อืม
Innovation Driven Entrepreneur ที่เรียกว่า IDE จาก MIT สิ่งแรกก็บอกว่าให้คุณคิดถึงการจับตลาด 50 ล้านคนขึ้นไป
ครับ
คือเราคิดเนี่ยเราจะคิดการเล็ก นะ
อืม
เขาบอกว่าเวลาคิดการเล็กเนี่ยคือเราจะบอกจับตลาดในหมู่บ้านเรายังไงตำบลยังไงเขาบอกไม่ใช่คุณต้องคิดถึงตลาดใหญ่ก็คือ think big คือ think big เนี่ยคือให้คิดใหญ่ไว้ก่อนแต่
อืม
act small คือทำแบบหยดน้ำอะค่อยๆหยดทีละหยดค่อยๆเรียนรู้ความถูกผิดไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแรกๆที่เราต้องการบอกว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปจับตลาดไหน
ครับ อื ม ครับ
ถ้าเราว่าเราทำจับตลาดคนไทยเฉพาะมันก็เป็นเรื่องที่โดนคนไทยเฉพาะแต่ถ้าเราจับตลาดของทั้งโลกเนี่ยอันนั้นคือสิ่งแรกที่เราต้องใช้ความเป็นสากลที่จับให้ได้เช่นอาหารไทยถ้าเผ็ดเนี่ยคำถามเผ็ดไทยกับเผ็ดนานาชาติเนี่ยเผ็ดนานาชาติจับตลาดนานาชาติ
อืม มันต่าง มันต่างกันนะครับอืม
มันต่างกันแต่พอเผ็ดนานาชาติปั๊บ ก็จะมีหลายคนชอบท้าทายดูในโลกโซเชียลเลยครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าผมจะกินแกงเผ็ดแบบไทยอ่ะหรือกะเพราแบบไทยเอาแบบเผ็ดมากเผ็ด original เนี่ยได้ไหมสังเกตโลกโซเชียลเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยครับ
อืม ใช่ครับ
ที่ชาวต่างชาติมาท้าทายระดับความเผ็ดแบบไทยอ่ะ
อืม ครับ
แต่จุดแรกเนี่ยมันต้องมีความเผ็ดนานาชาติก่อน
ครับ
เพราะนั่นคือการจับตลาด50ล้านคนบอกว่าเนี่ยแหละคือความคิดแบบสตาร์ทอัพเมื่อพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าถ้าเราใช้หลักของคำว่า
อืม
Blue Ocean
ครับ
Blue Ocean เนี่ยเป็นแนวคิดที่ให้เราสร้างความแตกต่างเพราะไมเคิล อี พอตเตอร์เคยพูดว่า differentiate or die ถ้าคุณไม่แตกต่างคุณจะย่ำแย่ก็เลยทำให้ชานคิมและเรเน่เมอร์บอกจาก
อืม
INSEAD โอ้โหเหมือนกับเลคเชอร์ในห้อง Business 101นะ
ในคลาส ครับ <chuckles> ครับ
เห็นไหมอันนี้เอาวิชาการมาจับเนี่ยจะได้ดูขลัง
ครับ <chuckles>
เขาก็บอกว่าเฮ้ยวิธีทำเนี่ยคุณต้องไปน่านน้ำที่มันไม่มีใครเข้ามาแข่งคุณนะไม่ใช่เป็น red ocean แข่งกันจนกินปลาตัวเดียวเนี่ยโอ้โหเลือดฉานเลยแต่ถ้า
อืม
blue ocean โอ้โหงับปลาได้เป็นร้อยเป็นพันเนี่ย
อืม ครับ
เขามันจะต้องหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งมันเป็นภาษาของ
อืม
Design Thinking ว่าหา customer pain
อือๆๆ
empathize customer คือมันต้องไปหาจุดที่ลูกค้าโหยหา
ครับ
ซึ่งปรากฏว่าในบรรดา martial art เนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยเขาต้องการการใช้อาวุธของร่างกายให้มันมีลักษณะของการหนึ่ง
ครับ
หยุดคู่ต่อสู้ชนะคู่ต่อสู้
อืมอืม
และเราล่าไปถึงการทำลายคู่ต่อสู้
ครับ
ซึ่งมันเป็นศิลปะที่ครบเครื่องจริงก็คือนะครับหมัดนะครับศอกเท้าเข่านะครับ
อืม ครับ
และอาจจะใช้หัวด้วยในบางครั้ง
ครับ
และถ้าสู้ไม่ได้ก็กัดได้ <laughs> บางทีนะใช่ไหมอันนี้เราลากไปเพราะฉะนั้นอ๋ออย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นครบเครื่องนะเพราะมันเจาะตลาดของคนต้องการศิลปะนะครับแล้วบางคนเขาต้องการเป็นออกกำลังกายเราก็เติมเห็นไหมเรามีโรงยิมเพื่อออกกำลังกายความแข็งแรง
ครับ อื ม อา ครับ
บางคนต้องการท่าสวยเราเลยมีไล่ลำมวยไทยและท้ายสุดการไล่ลำแบบลำมวยหรือไหว้ครูเนี่ยมันเป็นการ
เวลาเออ ครับ
warm up เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านั่นคงเป็นสิ่งที่หนึ่งทำให้แตกต่างทำให้มันตรงตลาดนะครับว่าตลาดเขาต้องการอะไรนะครับเขาต้องการความดุดันความสามารถในการทำลายคู่ต่อสู้แบบนี้ผมว่าไอ้นี่ก็คือโจทย์ที่มันชัดคือหา
อืม อืม
customer pain
ครับ
นะครับและเราสร้างสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นบางอย่างให้เหมือนคนอื่นเพื่อจะจับตลาดเหมือนคนอื่นเนี่ยสรรพคุณเหมือนคนอื่นเนี่ยมันเป็นตลาดแมสแต่ถ้าสุดเราเด่นกว่าคนอื่นให้ได้
ครับ อืม
นะครับสังเกตว่ามวยไทยที่เด่นกว่าคนอื่นเพราะเราใช้อวัยวะเกือบครบ
อืมๆครับ
ซึ่งมันไม่มีที่ไหนทำและถามว่าที่อื่นต้องคุกวงใน ถึงทำลายคู่ต่อสู้ได้เช่นยูโด
ครับ อืมครับ
ถูกไหมยูโดเนี่ยทำลายคู่ต่อสู้โดยใช้วงใน
ครับ
อ่ะถามว่าแล้วทำลายคู่ต่อสู้โดยใช้วงนอกล่ะ อ่ะสมมติว่าเป็นลักษณะของตัวการใช้เตะคิกบ็อกซิ่ง
อืม อ้อ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมวยไทยเนี่ยเราทำได้เกือบหมดเลย
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างแค่มวยนะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าหนึ่งคุณสมบัติของสินค้าของบริการครบเครื่องครบถ้วนเหมือนอเนกประสงค์ในยุคนี้เหมือนกับว่าของที่เรียกว่าทำได้ทุกอย่างเหมือนโทรศัพท์มือถือ
ครับ อืม ครับอืม
สิ่งที่คนไทยหรือคนทั้งโลกใช้โทรศัพท์มือถือแล้วไม่ค่อยได้ใช้สรรพคุณนั้นคือใช้โทร
<chuckles> ใช่ครับ น้อยมากนะครับ <chuckles>
แต่ทุกอย่าง จริงๆพูดใช่ไหม
ครับ
ใช้โทรใช่ไหมใช้โทรเนี่ยน้อยมากแต่ปกติใช้ดูหนังฟังเพลงใช้
อืม
ทำเป็น organizer อะไรต่างๆ
ครับ
ประมาณนั้นน่ะให้ครบเครื่องครับเอ๊ะผมตอบไหม
อืม ตอบครับอาจารย์ก็ชัดเจนนะครับว่าคือมันต้องหาสิ่งที่มันชัดเจนสำหรับกลุ่มเป้าหมาย
เห็นไหม
target group ของเราว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างไรแล้วเรามุ่งไปทางนั้นเลยนะครับ
ครับ ครับผมเติมอีกอย่างครับก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่อาหารไทยตอนนี้ถือว่าได้รับการยอมรับในระดับโลกนะว่าผมว่าเราติดอันดับ
ครับ
top 10 เนี่ยในอาหารไทยเนี่ยผมว่ามากประเทศหนึ่งในโลกใบนี้นะ
อืม ครับใช่ครับ
สังเกตว่าคุณสมบัติของอาหารไทยมีอย่างที่ผมรู้สึกเองคือเราครบ3รส
อืมครับ
ถ้าถามว่าเราอ่อนรสไหน สังเกตว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีไม่กี่ประเทศที่จะเป็นคือเรามีเครื่องปรุงอยู่ข้างๆและเครื่องปรุงของเราเนี่ยมันปรุง3รสเลยนะ
อืม <chuckles> เติมเลยครับ <chuckles> ใช่ครับ ครับ <chuckles>
ไปทานอาหารฝรั่งมีอะไรมีเกลือกับพริกไทย
อาใช่ครับอย่างมากก็ซอสนิดหน่อย
นะไปทานอาหารของเอเชียบางประเทศมีน้ำส้ม
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ไม่มีน้ำตาลนะมีน้ำส้มกับอะไรที่ดูเผ็ดๆแต่ไม่มีน้ำตาล
อืม อืมๆๆครับ
ของไทยเนี่ยมีเปรี้ยวหวานมันเค็มอ่ะ
ครบเลยนะครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ความครบเครื่องมันสอดคล้องกับคำว่ามวยไทย
อืม ครับ
สอดคล้องกับคำว่าโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์
อืม
สิ่งเหล่านี้คือความครบเครื่องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่มันเป็นข้อพิสูจน์นะครับการอธิบายที่ชัดเจนและประยุกต์ได้อย่างแท้จริงคงจะรู้นะว่าต้องสมัครเรียนที่ไหนมหาลัยหอการค้าไทยโอ้วันนี้ขออนุญาต
<chuckles> ชัดเจน <chuckles> แหม
ชัดเจน
วันนี้มาถี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกสอนคือจริงๆแล้วก็ถูกสอนในมหาวิทยาลัยในเรื่องราวของการเรียนด้วยเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ครับ <chuckles> ทีนี้เนี่ยอาจารย์ครับมามองในเรื่องราวของการท่องเที่ยวการเดินทางเนี่ยนะฮะอีกประมาณสัก5นาที4นาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับอาจารย์ครับพูดถึงเรื่องราวของการบินไทยหน่อยฮะตอนนี้กลับมากำไรแล้วนะครับอาจารย์หลายๆคนก็โอ้โหรู้สึกว่าหลังจากที่มีการเขาเรียกว่าจัดการปัญหาต่างๆแล้วเนี่ยกลับมากำไรแล้วณช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็จะมีการรวมในส่วนของสายการบิน low cost ของการบินไทยเองเนี่ยมารวมอยู่ในของการบินไทยบริษัทแม่ด้วยนะครับอาจารย์ครับอาจารย์มองมุมมองนี้ยังไงบ้างครับการบินไทยฮะ
ครับ ก็ผมมองอย่างนี้นะครับว่าเราคงจะต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าคนทำแผนฟื้นฟูการบินไทยคงจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
การบินไทยที่พลาดมาในอดีตเนี่ยและเข้าสู่กระบวนการของการพิทักษ์ก็คือเรียกว่าเข้าสู่การเขาเรียกว่าการฟื้นฟูกิจการนะครับ
ครับ ฟื้นฟู ครับอืม
เข้าสู่กระบวนการนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะว่าการบินไทยก็คงทราบก็คือหนึ่งรายได้มันหายไปจากช่วงโควิดด้วยนะฮะหรือว่าบางทีรูทการแข่งขันมันอาจจะแข่งขันไม่ได้นะครับการแข่งขันแรงอันนี้คือเรื่องรายได้อีกหมวดนึงคือเรื่องรายจ่ายเพราะปกติธุรกิจสายการบินเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายประเทศเนี่ยเข้าสู่แผนฟื้นฟูได้ง่ายเพราะว่ามันมีทั้งสหภาพมันมีทั้งการจัดเครื่องบินนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดทีมงานที่จะเข้าไปประจำเครื่องบินเพราะว่า
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
กัปตันก็จะขับเครื่องบินได้เฉพาะประเภทนี้สอบไลเซนส์ได้เต็มที่คือ 2ประเภทแต่ส่วนใหญ่ก็มีประเภทเดียวนะครับเพราะถ้า
type เดียวอืม ครับ
fleet ของเครื่องบินเนี่ยมันมีหลากหลายเกินไปเนี่ยมันจะทำให้จัดแอร์โฮสเตสสจ๊วตกัปตันได้ยากนะฮะ
อืม ครับ
มันจะมีต้นทุนที่สูงมากก็เลยทำให้ low cost airline ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาบิน type เดียวนะครับประเภทเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าพอ
ครับ
การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูซึ่งตามหลักก็คือเลือกบินในรูทที่กำไรนะครับแล้วก็มีการปรับลดพนักงาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมเนี่ยเพราะการบินไทยเองก็เริ่มจะรับรู้รายได้ที่ดีขึ้นพร้อมๆกับสถานการณ์ที่การท่องเที่ยวในฟื้นสำหรับผมเนี่ยผมก็แค่พูดประโยคเดียวว่า
อืม
ในเมื่อเราเคยเจ็บตัวมาแล้วเคยล้มมาแล้วเคยรู้ถึงความอ่อนแอว่ามันเกิดจากอะไรแล้ว
ครับ
เราก็เชื่อว่าการบินไทยจะเข้าไปสู่ยุคแข็งแกร่ง
อืม
นะครับแล้วก็แข่งได้ผมแบบแซวง่ายๆเพราะว่าเวลาที่ต้องการดูนะครับสายการบินที่มีแอร์โฮสเตสที่เหมือนกับนางแบบเดินแคชวอล์ก
ครับ <chuckles> ครับ
ในการเดินแฟชั่นโชว์ให้ไปบินสายการบินหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาที่สายการบินของเราเนี่ย
ครับ
เราเนื่องจากเรามีการดูแลพนักงานอย่างดีบางครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นนะครับพนักงานที่มีประสบการณ์สูง
อืมๆ <chuckles> ครับ
อยู่บนเครื่องเยอะ
ครับ
แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าการจัดการเป็นยังไงนะครับพนักงานก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเราต้องลงมาข้างล่างนะแบบนี้เราต้องมีกลไกในการบริหารงานก็เชื่อว่าการบินไทยน่าจะผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปในมิติที่ดีนะครับและสร้างความภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศได้ต่อเนื่องต่อไปครับ
อืม อืม อืมครับก็เห็นภาพนะครับโดยเฉพาะที่อาจารย์เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของสายการบินเปรียบเทียบ compare กันระหว่างพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับ <chuckles> ผมนึกภาพตามได้เลยเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาซะแล้วนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาสถาบันอุดมศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่กำลังรอรับสมัครนักศึกษาใหม่อยู่นะครับทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ใช่ครับขอบคุณมากครับที่ปิดให้เนาะ
ครับหัวใจครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย